แล้วอยากรู้อย่างหนึ่ง
ว่า
ที่อิตาลีเขามีแกะทะเลด้วยเหรอแก
หุ่นขี้ผึ้งเหรอหุ่นขี้หมา แกสวยมาก
แก
เครื่องดื่มของฉัน
แก แล้วเมื่อกี้ฉันเลยแบบ
อุ้ยพิซซ่าหน้ากุนเชียงพิซซ่าหน้ากุนเชียง
แกแก
ไม่มีใครสงสารผมกูเลยเหรอตอนนี้
Poocao Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่สาว
ทะเลอิตาลี
ชายทะเลอิตาลี
อ่า
ชายแท้อิตาลี และเราไม่ได้อยู่กันแค่ห้าคน เพราะเราอยู่สี่คนไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
เราอยู่กับใครครับวันนี้
เราอยู่กับเวสป้า
เวสป้า แล้ววันนี้นะคะ เราแต่งตัวแบบ represent ความแบบ sand and sea ไง
เราจะแล้วเนี่ย
เออ นี่ฉันเป็นนี่เลยคลื่นน้ำทะเลซัดซ่านกระเซ็น
ว่าอยู่ที่ระยอง
หินโสโครก
แล้วอยากรู้อย่างหนึ่ง
ว่า
ที่อิตาลีเขามีแกะทะเลด้วยเหรอแก
เพราะว่าเราอยู่ที่งาน Vespanista Weekend Escapade
อ่ะก็คือ Vespanista เนี่ยก็คือหมายถึงกลุ่มคนนะคะที่
ขับขี่เวสป้า
ที่แล้วก็มีหัวใจรักในแฟชั่น
เอ
เวสป้า
อ อย่างพวกเราสี่คนใช่ไหมเรา represent น้ำทะเล
อ่า
นี่ แครอท
อาจารย์เนี่ย
ระวังโดนหินโสโครก
Vespanista Weekend Escapade ก็คือว่าเป็นคนขับขี่เวสป้าเนาะที่มีใจรักในการแต่งตัว
อ่า
แล้วก็เป็นช่วงพักร้อนไง Weekend Escapade เพราะว่าหลีกหนีออกไปในช่วง Weekend
ความวุ่นวายไป
หลีกหนีความวุ่นวายนะคะ เลยมาอยู่กันที่ชายหาดแถบอิตาลีที่เขาได้เซตมาไว้ด้านหลังที่นี่เลยนะคะ Quartier Avenue ที่เอ็มควอเทียชั้น G นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่างานนี้นะคะ ต่อยอดมาจากแคมเปญหลักของเขาเลย ชื่อแคมเปญว่า Viva La Vespa นะคะ เป็นแคมเปญที่เขาเนี่ย celebrate ให้กับคนขับขี่เวสป้าทุกคนเลย สนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยมีmoment แห่งความสุขของตัวเองได้ แบบว่าไม่ว่าคุณจะเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์แบบไหน passion แบบไหน เป็นตัวตนแบบไหนก็สามารถมีความสุขได้ทุก moment เลย ซึ่งเนี่ยเป็นอีเวนต์ครั้งที่ สอง แล้วที่เขาจัดเพราะว่าเคยมีจัดมาแล้วที่ลีโดแล้วก็ไปจอยกันมาแล้ว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งในแคมเปญ Viva La Vespa นั่นเองนะคะ ทุกครั้งที่เวสป้าจัดงานนะเขาจะมีความแบบว่ารู้สึกถึงความอิสระรักในการเดินทาง อิสระในการแบบเป็นตัวเอง ไม่ว่าจะมีpassion แบบไหน ภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า
Live freely ค่ะ
เอ อเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าสกูตเตอร์พรีเมียมสัญชาติอิตาลีสามรุ่นที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้เนี่ย จะมีอะไรบ้าง
อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
และที่สำคัญ เขามีการเขาเรียกว่าแต่งตั้งเปิดตัว Vespisti
ว้ายแรงมากกี่คน
สี่คน
สาม
สี่คนเลยเหรอ
เป็นสี่คนที่ใส่เสื้อสีฟ้าแถวๆนี้ด้วย
ว้าย
ไม่ใช่พวกเรานะคะ Vespisti หรือว่า friend ของแบรนด์เวสป้าเนี่ย มีคุณโบกี้ไลออนนะคะ คุณนายณภัทรแล้วก็ไบรท์วินนั่นเอ
อ่า
ง วันนี้เขาจะมาด้วย เออเห็นไหมล่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมผัสประสบการณ์ชายหาดอิตาลีกับเวสป้ากันเลยค่ะ
ไปเลย
แกแล้วจะบอกว่างานวันนี้เขาจำลองชายหาดอิตาลีของจริงนี่
เวอร์มาก
มีทรายมีอะไร แก
เอ้า
มีปลาวาฬปลาโลมาของจริง
แรงมาก แรงมากพี่พึ่ง
หุ่นขี้ผึ้งเหรอหุ่นขี้หมา มีคนจมน้ำอยู่ตรงนู้นบุญรอด
เอาไป แกแรงเกิน
แกเพื่อนมาก่อนแล้วแรงมาก
แล้วทำไมเพื่อนมาเล่นก่อนนะงงว่า
ไม่ชวนเลยว่า
ไปถามแชมเปญดีกว่าว่าเป็นบทอะไรอยู่ แชมเปญรับบทอะไรอยู่
แล้วก็ลังเขียนชื่อพี่แยมลงไปอยู่ ว้ายแก
แชมป์อ่ะอุตส่าห์ปีนขึ้นไปบนอันนี้ใช่ป่ะหอประภาคารแต่จริงๆแล้วไม่ต้องปีนก็ได้นะดูรองเท้ามันดิ คือรองเท้าก็สูงก็หอคอยตรงนี้อีกแล้วอ่ะ
มาเราก็ต้องแบบถอดรองเท้าเพื่อไปเล่นน้ำ
เหมือนลงจากบ้าน
พี่แอมทำอะไรอยู่
รับบทห่วงยาง
เหมือนเลยเหมือนมากเฮ้ย
แก อยู่นี่ แกหยุดดี
ฉันไม่ได้พูดนะ
บุญรอดอ่ะเป็นอะไรตายก็ได้นะยกเว้นจมน้ำตาย
ทำไมอ่ะ
ไม่จมแน่นอนเพราะว่าสะโพกช่วยพยุงไว้
สะโพกเวทมนต์สะโพกออกซิเจน
สะโพกทุ่นลอยน้ำสวยมากลุงนี่สวยมาก
แกลุคนี้สวยมา กเป็นลุคที่แบบน่าค้นหา
แกสวยมาก
แก
แก
เอา
นอน แกเหมือนแอเรียลเลยแล้วน้ำของใครเขาวางไว้แกไป
เอเลี่ยน ของเขาวางเอาไว้เป็นพอแล้วไปกินทำไมเนี่ยโอ๊ยตายละ
โอ้เขายังพูดอยู่เลยว่าอย่าทิ้งขยะที่ชายหาดแล้วขยะมาทิ้งได้ไงเนี่ยใครเป็นลูกหลานมาเก็บไปเลย อ่ะทุกคนแล้วนี่ก็คือเราอยู่ที่บาร์นะคะ บาร์ปีกนก
ฮะ
ปลาปีกนกของจริงอยู่ตรงนี้ค่ะ
แก แล้วเป็นนกยักษ์ด้วยซ้ำ
วายเลย
บรรยากาศวันนี้มันเป็น feel แบบว่าพักร้อนไงแก เราเป็นแบบ
ค่ะ
fashionista สาวที่หลีกหนีโลกออกมาแบบว่าพักร้อนปล่อยใจแบบอิสระ เราต้องมาดับกระหายดับร้อนของความชายหาดกันนิดนึงด้วยเครื่องดื่มเลยเครื่องดื่มของฉัน
แก มาลอยมาลอย แก แล้วเมื่อกี้ฉันเลยแบบ อุ้ย ฉันขอแนะนำอันนี้เลยเป็น Blue Diamond ไม่ใช่ Blue Diamond ไม่ใช่
ไม่ใช่ลู ไม่
Blue Lemon นะคะ
ปูเลมอนจริง ป่ะ
Blue Lemon ของแกไม่เชื่อฉันเลยฉันมีความน่าเชื่อถืออีกแล้ว
และของฉันก็เป็นเป็นพิน่าคอลาดาเมื่อว่าเรามาชายหาดต้องมีอยู่แล้ว
ของแก หวาย
แต่ที่ขาดจะไม่ได้เลยนั่นก็คือเครื่องดื่มที่ชื่อว่า
และนี่
เอช ทู โอ
เฮ้ยใส่วิสุดๆไม่เคย
ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยหรอไม่มีแคลหรอแกฉันก็จะบอกว่าเรามาเชียร์กันเถอะอ๋อ
หา
หนึ่งสองสาม
ชีเอา
เอา
เอา
เอาบัก
โอ๊ย
เชียร์
แกสกปรกมาก
อ่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือมาจับจองที่นั่งตั้งแผงกันแล้ว
เออแม่ชงใกล้เริ่มละ
ใช่ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวรับชมแฟชั่นโชว์ แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเปิดตัว Vespisti นะคะ หรือว่า Friend of Brand Vespa
ตื่นเต้นมาก
สี่คน
ทุกคน
ภูเขาบุญรอดอ๋อไม่
เราไม่ได้
เห็นเขาบอกว่าจะรับบทในการแบบว่าขับขี่และรับบทในการซ้อนสกูตเตอร์พรีเมียมสัญชาติอิตาลี Vespa มาเลย
เราดูเลยว่าจะมาแค่ไหนทุกคน
ใช่ ก็ตอนนี้คือกระเทยมาจับจองแบบด้านหน้าก่อนเลยนะคะ จะได้ภาพที่คมชัดที่สุด
เออ ฟอลโล
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ฮะ พี่แอมอยู่เฉยๆดี เอออ่ะพี่แอมก็จะปีนอย่างเดียวเลยอ่ะ คิดว่าเป็นต้นงิ้วเหรอเนี่ยฮะ มันไม่ใช่นะนี่มันต้นมะพร้าว เข้าใจไหม Vespanista Weekend Escapade อ่ะ โอ๊ยแก แก แล้วเมื่อกี้ต้องขยี้ตาเพราะว่าไหนนะพัดอ่ะปิ้งเกิน
ร้อยยี่สิบจากบอล
แก แกฉันอยากสอนอ่ะ เพราะว่าฉันรีบ เอา
ก็คือ
ถ้าบุญรอดขี่น่าจะ slow ลงได้แล้ว
ได้แล้วดู
slow อยู่ที่พื้นเลย
โอ้ย
เอา
กับเวสป้าตลอดทั้งปีเลยครับ เดี๋ยวเจอพวกเราสองคนตลอดทั้งปีแน่นอนครับ
Being yourself and live freely. Viva la Vespa.
Being yourself and live freely. Viva la Vespa.
Being yourself and live freely.
Viva la Vespa.
Being yourself and live freely. Viva la Vespa.
แกเริ่มแล้วเหรอ แกพอภาพของกินจริงๆอยากกินคนเดียวแต่ตอนมาแบ่งบททำมาเป็นแบบเออ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แต่ในใจคิดนะว่าอย่าเอา
เมื่อกี้พี่ยามวิ่งเร็วเลย
เป็นไหมเอาไหมพิซซ่าหน้ากุนเชียงพิซซ่าหน้ากุนเชียง
แกแก เปปเปอโรนี่แก แกกินยังไม่เสร็จเลยแกเอาข้าวสวยไหมเมื่อกี้ก็จบไปแล้วสำหรับแฟชั่นโชว์ของเวสป้ากับแบรนด์ไทยต่างๆเนาะอ่ะรู้สึกยังไงกันบ้างพี่ป๊อปเป็นไง
อ่ะชอบก็คือมัน mix กันอย่างลงตัวไทยกับอิตาเลียน
เออเห็นไหมล่ะเพราะว่าเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมสัญชาติอิตาลีมารวมกับเสื้อผ้าแบรนด์ไทยหลายสไตล์ด้วยเออ
เออ แล้วเขา mix mix แบบผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายคนกันจัดเลิศมาก
แบบพ่อลูกอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าไลฟ์สไตล์แบบมีหลากหลายมากซึ่งเวสป้าเองอ่ะก็คือตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย
เอามาลูก ใช่
ฉันชอบอันนี้โชว์คู่รักที่มีลูกโป่งอ่ะสีสัน colorful สุด
อุ้ยน่ารักมาก
ที่มารับตรงนี้ใช่ป่ะ
เหมาะกับฉันกับแฟนเป็นเล็บ
จบ
ฮะ
แรงอ๋อ
เออ แกฉันชอบที่บุญรอดแบบว่าขึ้นไปนั่งพ่วงข้างอ่ะ
วายแล้วนั่งนิ่งมากไม่เห่าเลยแก
เอาว่าตอนเช้าบอกว่าขอไปเข้าซาลอนแต่เช้าเลยให้ผมสวย
จริง
และที่สำคัญแฟชั่นและการเป็นตัวเอง
อ่า
ค่ะ แล้ว
การเป็นตัวของตัวเอง
แล้วเป็นอยู่หรือเปล่า
นี่ก็เลยเป็นตัวเองใช่ไหมวันนี้
เป็นเธอจะเป็นเขาบอกว่าแฟชั่นโชว์เนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบ
เออ
live freely อ่ะ
สระปล่อยใจปล่อยจอย
อิสระทั้งเดินทั้งขี่ทั้งแบบอะไรอย่างเงี้ยแก
ใช่คือจะบอกว่าเวสป้าหลายๆคนอาจจะแบบว่าอุ้ยยังไม่เคยเห็นมิติที่มันแบบหลากหลายขนาดนี้ของเวสป้าเนาะเวสป้าเนี่ยคือสามารถเป็นตัวที่มา
อ่า
complete ไลฟ์สไตล์ของทุกคนได้เลยซึ่งวันนี้เป็นสายแบบ fashionista ใช่ไหมแต่ว่าในอนาคตเวสป้าเขาจะมีแบบว่าไปจับคู่กับไลฟ์สไตล์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบบว่า music ดนตรี
แรงมาก
หรือจะเป็นแขนง art อะไรอย่างงี้
ก็วันนี้เนาะที่สำคัญแฟชั่นโชว์นี้อีเวนต์นี้เขามีการเปิดตัวสี่ Vespisti นะคะ
ใช่
หรือ
เป็น friend ของเวสป้านั่นเองสี่คนสี่ไลฟ์สไตล์สี่ passion
มีใครบ้าง อ่า
เอ อคุณนายณภัทร
อ่าคนแรกเลยนะพาร์ทออร่าแบบฉ่ำมากแล้วหล่อมากฉันควรจะไปนั่งซ้อนท้ายน้องนายด้วยซ้ำเพราะมีเวสซิตี้คนที่ห้าด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ วาย
แต่
นี่ไงคนที่ห้านั่งในทุกข้า
คนที่สองพลาดไม่ได้เลยผมสวยมากวัน
เอาที่สอง
แกชอบเหมือนฉันพูดเหมือนฉันบอกมาแกแต่ว่าชอบมากซีนเปิดตัวโบกี้ไลอ้อนคือแบบนั่งแบบ
นี้ ผม นอนแล้วสองรอบก็คือหลังตรงสุด
สวยมากเออและที่สำคัญไฮไลท์ที่แบบว่าเป็นการเขาเรียกว่าขับมาสองเลนแล้วมาตัดกันข้างหน้า ไบรท์วินค่ะ
หล่อมาก
แกแล้วเสียงกรี๊ดดังมากฉันยังแสบแก้วหูอยู่เลยแก
สุดๆใช่ป่ะ
ไม่เอา
ฉันพูดฉันพูดเสียงดังหรือเปล่าเธอเลยแสบเก้าหูแก
ค่ะ
เอาพี่แอมเขาไม่ได้ให้บอกพวกแกแต่อยากให้แกแบบสังเกตกันเอง
ว่า
ชีตัดผมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพราะว่า
ว้า
she live freely หรอ
ใช่ สวยไหมดูดิ
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของผู้ชาย
ว้า
ยาย คุณก็สามารถขับขี่เวสป้าได้ทุกไลฟ์สไตล์เลยทุกคนรอดมากอ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรม่วนๆ joy ๆกันก่อนดีกว่าปาไปต่อเลย
เขาจะให้เราขี่ไหมอ่ะวันเนี้ย
ลองดู
อ่า
แกและนี่คือเราอยู่กับภูเขาบุญรอดร่างอีโวร่างพัฒนาแล้ว
ไม่มีค่ะนี่เป็น
ไม่ไม่มีใครสงสารผมกูเลยเหรอตอนนี้เราสัมภาษณ์หน้าพัดลมจริงๆเหรอคะเออเออขยับไปขยับไปขยับไป
ขยับหน่อยอีดอกเหมือนมีพายุอีอ่ะ
แรงมากอ้าววันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศในงานพี่สาว
คือมึงไม่เห็นไอ้นี่โดนขี่อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่แล้ววันนี้งานนี้เห็นเห็นมีคนจูงอีฝนด้วยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออันนั้นหมาโทษที
มีนี่
ไม่แล้วอีดอกมึงเห็นหรือเปล่าอุบัติเหตุอีดอกลอยปี้หน้าเนี่ย
จริงเออ
หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย Vespisti หรือว่า Friend of Brand ของ Vespa ควรจะมีเพิ่มอีกสอง
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยหรืออาจจะสี่หรือเปล่า ตอนนี้ท่านผู้บริหาร
มาจริงแล้วมีเราสี่คนก็ดีนะทำให้แบรนด์อาจจะดูดีขึ้นหมายถึงว่าเป็นตัวเปรียบเทียบให้กับสี่ท่านที่เขามีอยู่แล้ว
เออ
คุณจะเป็นโบกี้โบกี้รถไฟ
เออ
คุณจะเป็นนายณภัทรดิ
เออครับ
นายณภัทรเห็นไหม
แล้วก็ไบร์ทวิน
พี่นิวอ่ะคือแบบอีฟลุกมีภาพในหัว
วางลุกมาเลย
เดินมาในงานถามว่าพี่นิวทำไมเรียบร้อยจังเขาบอกว่าภาพในหัววันนี้คือวอนยอง
เหมือนนะ
ไม่มาถึงลุคไงที่เราวางไว้
อ๋อเราวางลุกไว้
แปลว่า character ที่ออกจากบ้านแล้วพรุ่งนี้เปลี่ยนละ
สไตล์สไตล์
ตอนนี้คนตัดหนูกำลังกำลังคัดฟุตคัดฟุตอยู่ตรงไหนที่เวสป้าเฉลยให้มันมีเพราะว่าเวสป้าเนี่ยเขาชอบที่พวกเราเนี่ยเป็นตัวของตัวเองไง
เกี่ยวกับเวสป้า อ่า
ทุกคนมีบ้าลาเวสป้าเนี่ยเขาแบบ celebrate ให้กับทุก moment ให้เราได้มีความสุขในแบบของเราหมดเลย
ตั้ง เพราะว่าตอนโชว์ถ้าใครสังเกตเห็นจะเห็นว่าแบบพ่อลูก
ใช่
อ่ะ
หญิงหญิง
อ่ะ
ชายชาย
อ่ะ
คนกับสัตว์เลี้ยง
เออ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
แล้วมันเป็นไงทำสองจอผมเนี่ย
เรา
ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยไม่ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนก็สามารถขับเวสป้าได้เลิศเลิศ
รถเวสป้านะต้องเตือนไว้ก่อนเลยชนแล้วตายเหมือนกัน
ขับขี่ปลอดภัย
ด้วยแต่หมดด้วยแต่หมด
ใส่หมวกด้วยเป็นพวกหมวกปีกกว้าง
เออใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวก ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก
เธอและอันต่อไปที่เราจะพาไปดูกันเพราะเรามาสาวขาช็อปอยู่แล้วหลายๆคนอาจจะทราบว่าเวสป้าเนี่ยเป็นแบบว่าสกูตเตอร์พรีเมียมสัญชาติอิตาลีเนาะแต่ว่าล่าสุดเขามีแบบว่าเป็นสิ่งของต่างๆ แบบ product ต่างๆแบรนด์เวสป้าแล้ว
แรงมาก
เรียกว่าเวสป้า licensing ทุกคนและอยู่ตรงนี้แล้วค่ะไปดูเลย เอา
ตัวไหนดีคะมาดาม
เอาโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งค่ะแบรนด์เวสป้าบ้างคะเนี่ยเอาแจก
ได้ค่ะหยิบไปได้เลย
keyword ดีว่ามีอะไรบ้างเนี่ยแบรนด์เวสป้าค่ะ
แก อันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่เวสป้านำสิ่งเหล่านี้มาขายที่เป็น official
ใช่ นอกจากเราจะแบบว่าสามารถ F Scooter จาก Vespa ได้แล้ว เรายังมีแบบว่าเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเป็น
เป็น
และหมวก
แบบว่าหมวกกันน็อก
หมวก
กันน็อกฝั่งโน้นนะคะ
นี่นะคะ
นี่ก็น่ารักมาก
เออ
กระเป๋า
เลย
อ่ะแชมเปญเลยคอมเมนต์ให้หน่อยดี
ฉันก็จะเอาเงินทอน
แกฉันว่าตอนนี้นอกจากเป็นร้านขายแบบว่า Vespa licensing อ่ะน่าจะขายขนมไทยด้วย เพราะว่ามีสังขยาเสิร์ฟด้วยตอนนี้
สังขยาจากอิตาเลียน
เออแกแต่ฉันอยากให้แกมาดูหมวกกันน็อก
ว้ายหมวกกันน็อก
มันเลิศสุด
แกเริ่มมาก
ขอโทษนะคะซื้อไหมคะถ้าไม่ซื้ออย่าบังหน้าร้านค่ะ
ซื้อ
แกแต่อะไรรู้ป่ะเห็นหมวกกันน็อกแต่ว่าคนนี้น็อกไปแล้วอะซื้อทันป่ะอ่าหลากหลายลวดลายลวดทรงอ่ามาเดี๋ยวใส่ให้ค่ะ
ว้าย แกยังไม่ได้แค่
จากกันจากกัน
อีกด้านแก แกทำไม่เป็นว่ะไม่เป็นแกฉันเป็นเด็กฝึกงาน
แกแกเป็นไปเนี่ย
ดึงอย่างนี้ค่ะ
แกดึง เอาแกมายากล อุ้ย
แก แกใส่หมวกกันน็อกอะโอเคแล้วแต่สิ่งที่ต้องถอดอะคือขนตาปลอมแกเพราะสักวันแกมองทางไม่เห็นน่ะ
หรือนี่คือนานุษต่างดาว
แกเป็นใคร
ใช่เอาสำหรับคนที่ไม่อยากใส่หมวกกันนะก็คือสามารถใส่หมวกแก๊ปสวยๆก็ได้
อุ้ยแกแก้วน่ารักมากสำหรับใครที่แบบทานกาแฟตอนเช้า
นี่พวกพวกกุญแจด้วย
อุ้ยตั้งหูน่ารักมาก
พวกกุญแจพวกกุญแจ
อ๋อ แกหยุดดิใส่กุญแจรถไง keychain
ได้ได้ใส่อะไรก็ได้แหละ
Vespa licensing ทุกคน
เลิศอ่ะ
เธอคืออย่างที่บอกไปนะว่าแฟชั่นโชว์วันนี้ของเวสป้าเขามีการแบบว่าทำงานร่วมกับแบรนด์ไทยหลาย
อ่า
ๆ แบรนด์เลยแบรนด์ชั้นนำใช่คือหลาย
ใช่ เยอะมากเลย
ๆ คนอาจจะคิดว่า เฮ้ยเวสป้าเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์เฉพาะแบบว่าขับสกูตเตอร์หรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเขายังมา match กับแบบเสื้อผ้าได้
นี่ไงนี่แบบนี้ก็เธอ
เหมาะกับชื่อแบรนด์ไง Vespanista Weekend Escapade
เออ สุดน้องสาว
แบรนด์นี้ TuTTi นะคะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่
collaboration ด้วย
ร่วมงานกับเวสป้าในวันนี้ ซึ่งเหมาะกับบุญรอดสุด
ใช่
ๆ เลยพาบุญรอดมา
เออ ลูกหมกลูกไม้ต่างๆมันน่าสุดๆเลย
คุณบุญรอดป่ะคุณบุญรอดป่ะคุณบุญรอดป่ะ เออคือเนี่ย material มีความเป็นไทยๆใช่ไหมมีความเป็นลูกไม้เป็นดอกไม้ผ้าไทยอ่ะ
ผ้าลายด้วย
แต่ว่า pattern หรือว่าดีไซน์ของเขามีความร่วมสมัยก็คือ สามารถใส่ได้ทุกวัยแน่นอน เราสามารถสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นเรา
เอา
แล้วก็ออกไปขับขี่เวสป้าเพื่อแสดงเอกลักษณ์ของตัวตนเรา
ได้อยู่ไหม
และใช้ชีวิตอิสระกันได้เลยพี่สาวเลิศ
เออ นี่เลยนี่เลย
และอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่วันนี้เนี่ยร่วมงานกับทางเวสป้าอีกหนึ่งแบรนด์ในดวงใจพวกเราเลยนะคะ V Active Wear ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้พศอมดปกับพศแชลปอเป็นคนแนะนำเลยดีกว่า
ได้ก็คือสำหรับแบรนด์ วี เอ็กซ์ Wear นะคะเหมาะสำหรับสาวเปรี้ยวๆอย่างเราสองคน เอาก็คือเป็นชุดที่เหมาะสำหรับเล่นกีฬาทางน้ำหรือว่าชุดว่ายน้ำมีทั้ง one piece two piece นะคะแขนสั้นแขนยาวมีหมดหนึ่งตัวที่ถูกใจแมนด้าป๊อปลอยก็คือต้องเป็น two piece ตัวนี้ซึ่งทุกชิ้นคือมีกัน
แรงมาก
ยู วี แล้วก็สวยด้วยแล้วก็รักโลกด้วยเพราะว่า
ทุกชิ้นนะคะ ผลิตมาจากผลิตภัณฑ์รีไซเคิลที่เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ
Oh my god
อาเป็น
ว้าย่
eco ทั้งหมดเลยเลิศมากและสีสันสดใสสวยงามเหมาะกับ beach อย่างพวกเรานะคะ
แกแต่เอาจริงๆนี่คือฉันติดตามแบรนด์ตั้งแต่แบรนด์แบบเพิ่งเปิดแรกๆเลยแล้วคือแบบดีไซน์ที่แบบเป็น
บีช
signature ที่ฉันชอบมากๆอ่ะอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบมินิมอลอ่ะเนี้ย
ใช่แต่เนี่ยดูเป็นแบบ animal เอา
เอา
สุดๆอ่าที่บอกกับพี่แบงค์แล้วพี่แบงค์หาชื่อบังมากๆเสื้อผ้าสวยมากๆเขาจะมีลายแบบเออมีลายกราฟฟิตี้ต่าง
Issue อ่ะ แกในเรื่องของลาย
ผู้หญิงสายหวาน
ๆผมได้ดูลายดิลายน่ารักมากดูดิ
แก Issue นี่คือต้องให้เรื่องลายเลยอะเนาะ
เออลายสวยมากดูดิ
รอดอ่ะ
สวยมา
วาย
ก
เหมาะไหมจ๊ะ
ราชนี
หวานมา
ลุกอุ่นมาก
ก
จะเห็นได้ว่านะคะลักษณะเด่นนะคะ จะมีลวดลายอยู่ที่บนเสื้อผ้าเห็นไหมคะ
เออมีทั้งเป็นแบบลายปักและลายปริ้นเลยนะมีหลายมีหลายอย่างเลย
ได้ มีลูกหมูลูกไม้แบบแกล้งๆด้วย
ใช่แล้วคืออย่างที่คือโดดเด่นมากสำหรับแบรนด์ Issue นะคะนี่เลย accessory
อ่านี่เลย
เป็นกระเป๋าต่างๆอ่ะของผู้ชายก็มี
น่ารักมากจริงๆให้พี่เดลุกได้เลยอ่ะ
Poocao Channel แล้วคือเหมือนทะเลของจริงเลยนะคะเพราะว่านี่เลยมีคนอาบแดดอยู่ตรงนี้ แค่นั้นแหละ วันนี้นะคะเหมือนพาเพื่อนทุกคนมาพักร้อนรู้สึกไงกันบ้างพี่สาว
วันนี้สนุกมากบรรยากาศดีมากจัดงานใหญ่มาก
ใหญ่งานเวอร์สุดๆใจกลางเมืองเวอร์ยกชายหาดอิตาลีมาไว้ตรงนี้
ว่าจริงๆว่าผมว่าเลยอ่ะ
อ่าส่วนตัวชอบแฟชั่นโชว์ไม่เคยเห็นไรเวย์ที่ไหนมาก่อนที่นี่เป็นที่แรก
เธอเอาจริงๆนะสนุกมาก มันแบบตื่นตาตื่นใจ เออ ได้เห็นแบบสกูตเตอร์อยู่ในรันเวย์
เออ เออเห็นไหมล่ะแต่ว่ามันเลิศนะเพราะว่าเป็นแฟชั่นโชว์ที่เป็นการแบบว่าขี่สกูตเตอร์
ได้
ทำโชว์
โอ้เลิศอ่ะแบบเลิศจริง
ใช่ไหมแล้วบรรยากาศอ่ะคือมันได้สุดๆอ่ะมีแบบเอาทรายมาเอาแบบว่าบาร์เครื่องดื่มมีการจัดแบบว่าที่นั่งเตียงผ้าใบมีร่มอะไรอย่างเงี้ย
ๆมีโลก เออ
รอดมากอ่ะ
เลิศจริงเลิศจริง
อ่ะแชมเปญว่าไงสิ
ฉันจะบอกว่ามันแบบตื้นตันใจอะแกที่เวสป้าจัดงานนี้ขึ้นมาเพราะว่าฉันอยู่ไกลมากฉันอยู่เกือบถึงพัทยาแกแล้วทำให้ฉันสามารถเข้ามาในเมืองและมีกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้อะแกนึกออกปะ
คือตีรถจากบางนาเข้ามาเอ็มควอเทียก็คือได้ถึงทะเลอิตาลีเลยเหรอ
สุดๆเธอแล้วแบบทะเลอิตาลีอ่ะจะได้แต่ Google ดูอะแกแต่วันนี้เราได้แบบวายของทะเลอิตาลีซึ่งมันเลิศมากจริง
ไม่ใช่เหงื่อหรอ
สิ่งที่เหมือนอิตาลีที่สุดอ่ะคงจะเป็นหอเอนเมืองปิซ่าตรงนี้ละมั้ง
แรงมาก
อ่าข่าวด่วน flash news นะคะ มีข่าวด่วนจากเวสป้ามาฝากถึงเพื่อนๆ Vespisti หรือว่าเพื่อนๆที่ขับขี่เวสป้ากันนะคะ เพราะว่าเร็วๆนี้นะคะเขาก็เริ่มจะมีงานคาราวาน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อนๆสามารถไปลงทะเบียนแล้วก็ติดตามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เวสป้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ เป็น ไลน์ Official ของเขาเลย แอท เวสป้าไทยแลนด์ นั่นเอง
เอ อฟังนะ
งานเนี้ยใหญ่มากจัดต้นปี สองพันยี่สิบสี่ และที่สำคัญ สี่ คนนะคะ ที่เปิดตัววันนี้เป็น Vespisti เป็น Friend of Brand ของ Vespa เนี่ย คุณนายณภัทร โบกี้ไลออน หรือไบร์ทวินเนี่ย ก็จะไปร่วมในงานคาราวาน สองพันยี่สิบสี่ ด้วย อย่าลืมนะคะ ติดตามรายละเอียดแล้วก็ลงทะเบียนกันได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวสป้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ ไลน์ Official แอท เวสป้าไทยแลนด์ ค่ะ
แกแต่งานเนี้ยฉันอะได้ยินมาว่าจะมีบุญรอดขี่นำขบวนปะ
ใช่ไหม
ที่อยู่ในพ่วงข้างอีกแล้วเหรอ
ไม่ แก บุญรอดเป็นคนเดินนำขบวน แต่ว่าท่านอื่นจะขี่เวสป้าตาม
เอา
วันนี้ก็ขอบคุณเวสป้ามากเลยนะคะ ที่ชวนพวกเรานะคะ มาจอยมาแบบว่าพักร้อนที่ชายหาดอิตาลีสไตล์แบบว่า fashionista สาวเนาะ
อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ว่าพวกคุณชอบอะไรในงานนี้กันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคนอยากให้พวกเราไปไหนคอมเมนต์เลยค่ะบ๊ายบาย
บายบายเฉลยแชมเปญไปล็อบบี้คนดูบอกว่ามาเม้นหน่อย อยากให้ไปนอนในห้องแอร์ช่ำๆอยากไปนวด
เอา
เอา
เอาเมื่อยอีกแล้ว
สงสัยบุญรอดต้องไปนวดสะโพกแล้วล่ะ เพราะวันนี้สะโพกมันโยกย้ายเกิน
เอา
ร้านนวดอิตาลีทุกคน
แหมงั้นขอไป confirm เวสย่าก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันมา
เวสเวสป้าเธอ
เวสย่าค่ะ